สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาการแก้ปัญหานะครับ ในส่วนของแอป Screen to Auto นะครับสำหรับผู้ที่ใช้แอป Screen to Auto นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ พบปัญหานะครับแอปนี้หายออกไปจากหน้าจอรถยนต์นะครับ ก็ทาง Android Auto ก็ทำการบล็อกนะครับแอป Screen to Auto นะครับ แล้วก็มีแอปอื่นๆอีกนะครับที่ ทาง Android Auto ทำการบล็อก ก็สำหรับผู้ที่ใช้แอป Fermata Auto ตอนนี้ก็ แก้ปัญหาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็โชว์บนหน้าจอรถยนต์แล้ว สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการ ในส่วนของแอป Screen to Auto นะครับ ที่หายออกไปจากหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็ มาเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็จะแนะนำแอปใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการติดตั้ง Screen to Auto นะครับ ก็คือแอป AAEase นะครับ ส่วนลิงก์นี้ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็อันนี้ ก็จะไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ AAEase เวอร์ชัน ศูนย์จุดสาม นะครับ ตัวนี้ เราก็ทำการดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้ในเครื่องได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งเลยครับ กดติดตั้งนะครับ กดเปิดได้เลยครับ เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมี Screen to Auto นะครับ แล้วก็มี Fermata Auto ตรงนี้ Fermata Auto ผมได้ทำการ test แล้วนะครับ ถ้าเกิดติดตั้งผ่านโปรแกรม AAEase เนี่ย Fermata Auto ตรงนี้บางเครื่องนี่จะทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ ก็สำหรับผู้ที่ใช้ Fermata Auto เนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้วิธีเดิมนะครับ ก็ยังติดตั้งผ่านแอป King Installer อยู่นะครับ ก็ จะมีคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ได้ได้ทำไว้แล้วนะครับ ในส่วนของการ ติดตั้งแอป Fermata Auto นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมจะติดตั้ง Screen to Auto นะครับ ก็แตะที่ Screen to Auto นะครับ เมื่อแตะเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับ สำหรับผู้ที่ลง Screen to Auto ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมแนะนำให้ถอนออกก่อนเลยนะครับ ถอนการติดตั้งออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ มาเข้าสู่กระบวนการในการโหลดของ แอป AAEase นะครับ แล้วก็กด Screen to Auto นี้ขึ้นมานะครับ และให้เรากด Install เลยครับ ระหว่างนี้ก็ให้รอสักครู่นะครับ ครับผมก็กดการตั้งค่านะครับ เพื่อเปิดการอนุญาตนะครับ ให้ติดตั้งแอปนะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้เลยครับ อนุญาตจากแหล่งที่มานี้นะครับ แล้วกด back เลยครับ แล้วกดติดตั้งนะครับ กดเปิดเลยครับ กดปุ่มลูกศรนี่นะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็ตั้งค่าแอปเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ Screen to Auto นะครับ ตรงนี้ก็เปิดให้หมดนะครับ ทำแบบเดิมเลยเหมือนที่เคยตั้งค่านะครับ ตรงนี้ผมก็จะไปแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่า วิธีการตั้งค่านี่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ นี้เราจะตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับครับในส่วนนี้ก็ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ดูตามนี้ได้เลย ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดนะครับสำหรับผมจะใช้หน้าจอของตัวมือถือนะครับ จะไม่ใช้หน้าจอของ Screen to Auto นะครับ ตรงนี้ผมจะปิดหมดนะครับ เหมือนเดิมเลย ส่วน Touch Button Setting ตัวนี้นะครับ ถ้า มือถือของท่านใดนะครับ มีปุ่ม Home ปุ่ม Recent ปุ่ม Back เนี่ยอยู่บนเนื้อจออยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปปิดเลยนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มลอยนะครับ กลมๆสีขาวปุ่มลอยเอาไว้กด กดหนึ่งครั้งจะเป็น Back นะครับ กดสองครั้งจะเป็น Home นะครับสำหรับมือถือรุ่นที่มีปุ่มอยู่นอกจอนะครับ ปุ่ม Back ปุ่ม Home ปุ่ม Recent นะครับ อยู่นอกจอจำเป็นต้องเปิดตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มีปุ่มไว้ใช้ในการกด Back นะครับสำหรับมือถือเครื่องนี้ของผมนะครับ มีปุ่ม Back ปุ่ม Home ปุ่ม Recent อยู่แล้วบนเนื้อจอนะครับ เพราะฉะนั้นผมปิดนะครับ ไม่ใช้งานนะครับ เข้า Auto Setting ตัวนี้อย่าลืมเปิด Alternative Touch นะครับ ส่วนตัวนี้ Profile หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ ก็สำหรับเครื่องใครใช้โปรไฟล์ไหนก็ใช้โปรไฟล์นั้นนะครับ ส่วนการตั้งค่าตัวนี้อย่างละเอียดนะครับ มีคลิปอยู่แล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ในคลิปของผมนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ ก็จะมีวิธีการเซตตัวนี้อย่างอย่างละเอียดอยู่แล้วนะครับ ในการเปิดการใช้งานทัชสกรีนนะครับ อันนี้ผมก็จะไปข้ามไปเลยนะครับครับส่วนตั้งค่าก็เท่านี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับทีนี้เราก็เข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าบนหน้า Launcher นะครับ จะโชว์แอปหรือไม่นะครับ เข้าที่การตั้งค่าแล้วไปที่แอป ไปที่ Android Auto นะครับ ไปที่การตั้งค่าการแจ้งเตือนในแอปครับ ก็เข้าที่ปรับแต่ง Launcher นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีแอป Screen to Auto ขึ้นมาแล้วนะครับ แอป Screen to Auto นะครับ ก็จะโชว์บนหน้าจอรถแล้วนะครับ ก็การตั้งค่าก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อันนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะโชว์บนหน้าจอรถแล้วสำหรับผู้ที่ใช้ Screen to Auto นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับผู้ที่ใช้ Screen to Auto นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ในการติดตั้งนะครับ แอปก็จะโชว์บนหน้าจอรถ ส่วนผู้ที่ใช้ Fermata Auto ผมแนะนำให้กลับไปใช้วิธีเดิมนะครับ ก็คือโหลดโหลดแอปมาแล้วก็ install ผ่านแอป King Installer นะครับ ก็สามารถใช้วิธีเดิมในการติดตั้ง ก็สามารถทำงานได้นะครับ ก็โชว์บนหน้าจอรถยนต์เหมือนกันนะครับ ก็จะแยกออกเป็นสองส่วนแล้วนะครับ ในส่วนของการติดตั้งณปัจจุบันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ แอป Fermata Auto ใช้ King Installer ในการติดตั้งนะครับ ส่วน Screen to Auto นะครับ ให้ใช้แอป AAEase ตัวนี้นะครับ ในการติดตั้ง Screen to Auto นะครับ ก็จะโชว์บนหน้าจอรถยนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงลองไป ทำกันดูนะครับ เท่านี้เราก็จะใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะทำคลิปสรุปนะครับ การติดตั้งนะครับทั้งสองแอปเลยนะครับ แบบรวดเดียวเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ install ตั้งแต่ติดตั้งแอป Android Auto แล้วก็ Fermata Auto จนถึง Screen to Auto อีกทีนะครับ แบบสรุปนะครับ เป็นเวอร์ชันการติดตั้งณปัจจุบันนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ